สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม Dr.ChaLaw นะครับตอนนี้อยู่เคียงข้างนะครับเตา เผาย่างคอหมูย่างอยู่นะฮะบรรยากาศนะครับแล้วก็สีสันน่า ชวนรับประทานมากนะฮะคุณนายปูนะครับแฟลตอุดมสุขนะครับยินดีรับใช้นะฮะแล้วก็บริการคอหมูย่างนะครับ หลังจากที่ย่างเรียบร้อยแล้วครับคอหมูย่างของคุณนายปู นะครับคุณปู คอหมูย่างที่แฟลตตำรวจอุดมสุขส่วนกลางนะครับก็ตอนนี้นะฮะขออนุญาต ชิมนะครับหั่นเป็นชิ้นๆหมูนุ่มๆน้ำจิ้มอร่อยๆนะครับอ่ะน้ำจิ้มนะครับ
เนื้อนุ่ม
ราดเข้าไป
ๆมองไม่เห็น
นะฮะ
มันสูง
เนี่ยฮะ นะครับ
นี่ต้องอย่างนี้เอาวางลง
หมูนะฮะ เห็นไหมฮะ
นี่กินนี่ต้องกินอย่างนี้ นี่
นะครับนี่ฮะ
เยิ้ม
<laughs> น้ำลายไหล ท่านผู้ชมครับนี่ ดูนะบรรยากาศในการชิมคอหมูย่างให้มีอรรถรส ต้องแลบลิ้นหน่อย
เยอะไปอีก
นุ่ม อร่อยน้ำจิ้มอร่อยหมูนุ่มแล้วก็มีสมุนไพร นะฮะกระเทียม แล้วก็ เรียกอะไร ทางด้านของ อะไร ตำ พริกไทย นะฮะ อร่อยมากท่านผู้ชมครับ ขอชิมอีกอันหนึ่ง นะหมูนุ่มๆนะฮะ นะ คอหมูย่างนะครับ ถ้าย่างไม่สุกหรือหมักไม่ดีนะครับน้ำจิ้มไม่อร่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้อรรถรส นะ เนี่ยอ่ะ แล้วก็นะฮะ กับ ปลากระป๋อง เพิ่มอรรถรสในการกิน นะฮะอย่าลืมนะฮะคอหมูย่างคุณปู คอหมูย่าง แฟลตตำรวจอุดมสุขนะครับโอเคนะฮะขอบคุณครับ